ต่อมาในชาวราศีสิงห์นะคะ อาจารย์ขอเสี่ยงทายว่ามหาเทพองค์ใดกำลังจะบอก ชะตาของคุณนะคะ ในชาว ราศี สิงห์ ชีวิตของคุณมีความหวังและได้รับพรจาก องค์มหาเทพผู้ยิ่งใหญ่นะคะ ความหวังของคุณมาแล้วนะ เพราะฉะนั้นราศีสิงห์คุณจะได้รับพรนั้น คุณจะได้รับการประสานประสิทธิ์ แม้กระทั่ง ความรู้วิชาการหรือเคล็ดลับอะไรต่างๆ หรือได้เข้าพิธีกรรมทางศาสนา นะคะ หรือได้เข้าพิธีเนี่ย อย่างลูกศิษย์อาจารย์เข้าพิธีไหว้ครูเนี่ย ในคนที่เกิดราศีสิงห์เนี่ย ก็จะยิ่งเฮงมาก เขาเรียกว่าจะได้รับพรอันยิ่งใหญ่นั่นเองนะคะ แล้วก็คุณจะได้ แต่บางครั้งเนี่ย คุณมีความรู้สึกว่า สายป่านจะขาดอยู่แล้ว จะรอดไหมนี่ การเงินจะไปต่อได้ไหม เพราะฉะนั้นนี่ก็จะรู้สึกว่าต้องให้ระวังเรื่องการใช้เงินมากๆเลยนะคะ แล้วถ้าใครทำธุรกิจนะ อาจารย์ต้องบอกว่าราศีสิงห์สิ่งที่คุณจะหยุดไม่ได้ หรือสิ่งที่คุณจะ ถอยไม่ได้นะ ในชาวราศีสิงห์คือคุณต้องสู้ในเรื่องของ พลังใจ และคู่ต่อสู้ไม่ว่ามาแบบไหนก็แล้วแต่คุณต้องมีจิตใจที่เข้มแข็งมากๆ เพราะฉะนั้นในชาวราศีสิงห์สู้และลุยไป เจอถ้าใครทำการค้าหรือเจอคู่แข่ง คุณก็ไม่ต้องกลัว เพราะว่าตอนนี้คุณได้รับพรจากพระศิวะนะคะ มหาเทพผู้ยิ่งใหญ่นะคะ ใครที่บูชาองค์พระศิวะนะคะ พระพิฆเนศนะ พระหนุมานอะไรก็แล้วแต่นี่เป็นช่วงจังหวะเวลาที่คุณได้รับพรนั้น แล้วก็ช่วงสัปดาห์ตั้งแต่วันที่ 30 พฤษภาจนถึง 5 มิถุนายนนะคะ ให้ขอพรแล้วจะวันงั้นก็ขอพรพร้อมกันในวันที่ 4 มิถุนายนได้เลยเป็นวันเสาร์5นะคะ วันที่แข็งวันที่แรงวันที่มีการปลุกเสกเครื่องรางของขลังอะไรก็แล้วแต่วันนั้นจะมีพลังทรงพลังมากๆ เพราะฉะนั้นให้คุณขอพรอยู่ที่ไหนก็แล้วแต่ตั้งจิตให้เป็นสมาธิแล้วก็ทำสมาธิก็ได้พอได้รวมเป็นสมาธิปุ๊บก็อธิษฐานจิตนะคะ หรือวันนั้นก็อาจจะเป็นวันที่เราปฏิบัติดีหน่อยในเรื่องของการสวดมนต์อะไรก็แล้วแต่นะคะ